สบายดี สวัสดีค่ะ มาถึงที่ EP สี่ นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของเทคนิคการเตรียมเพจของประเทศลาวนะคะ การสร้างเพจลาวนะคะ แนะนำว่า ให้เป็นภาษาลาวนะคะ หรือภาษาอังกฤษ นะคะทำไมต้องเป็นภาษาภาษาลาวและภาษาอังกฤษนะคะ ก็เพราะว่าคนลาวเนี่ยเวลาเขาเห็นภาษาบ้านเขา นึกออกไหมคะ มันจะทำให้เกิดความเชื่อใจวางใจในสินค้านั้นๆ ในเพจนั้นๆนะคะ มันจะเกิดความอบอุ่นขึ้นนะคะ ถ้าเขาได้เห็นว่าเป็นภาษาบ้านเขานะคะ สินค้า จะมาจากไทยก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าขอชื่อเพจหรือว่าแคปชั่นนะคะ ที่เราจะโพสต์ยิงไปหาเขาเนี่ย ขอให้เป็นภาษาลาวนะคะ มันจะทำให้การปิดการขายง่ายขึ้น มันจะทำให้ลูกค้าเราเข้ามาหาเราเยอะขึ้นนะคะ